สวัสดีครับวันนี้พบกับบักหมูอ้วนอีกเช่นเคยนะครับ
สวัสดีครับ
ยามเย็นๆนั่นแหละ ต่อจากคลิปก่อนนะครับ วันนี้เราจะมา ชมบรรยากาศ ของท้องทุ่งครับ มาดู ผลที่ ต่อเครื่องสูบน้ำนะครับเทอร์โบคู่เนาะบักอ้วนบักอ้วนสูบคู่ นี่แหละผลพลอยได้ เดี๋ยวจะพามาชมครับว่าน้ำมาถึงขนาดไหนอันนู้นคือฝั่งห้วยนะครับที่ เรา ไปตั้งสูบกัน นี่อันนี้ก็บรรยากาศชิวๆแสงแดดยามเย็นๆสวยๆครับ
งามครับบรรยากาศ
บรรยากาศดี
บรรยากาศ
นะ มา ลุงโน้ตพาไปชมบรรยากาศ นะครับท้องทุ่งมาเลย โอ้ กับดัก ครับพาไปชมบรรยากาศฝั่งนู้นเลย มันหอดอะไรวะน้ำวิ่งนี่บ่
ฮอดสุดครับพูดนะมันนกขาวๆครับผม
นู่นนะ อัน ครึ่งนี้นะบ่
แม่นครับ
สูบน้ำมาจากฝั่งห้วยนะครับนู่นฝั่งนู่นเลย อันนี้ก็รอยารอยาขึ้นอย่างเดียวครับท่านผู้ชม เอาไว้เลี้ยงควาย
เกิดความชุ่มชื้นแล้วมันก็
แม่น
เกิดเนาะ
นี่น้ำมาหอดนี่เลยเห็นบ่ สูบอ่าท่อ หน้าซี เนาะเข้าซีออกซี มักซีเนาะสายซีเนาะ
ไอ้สี่ อันตรายสายนี่อันตราย
เอออันนี้คือบรรยากาศท้องทุ่ง ที่เราเฮ็ด ในการสูบน้ำนะครับมื้อนั้นสองมือ
สามหมื่นสาม
สูบเพื่อหยังเอาอ้วนอธิบายให้ท่านผู้ชมได้ฟังเนี่ยว่าเราสูบเพื่อหยัง
อันนี้เฮา สูบน้ำขึ้นมานี่เฮา
ผลประโยชน์ของมัน
คือหน้าแล้งเนาะควายงัวมันสิบ่มีหญ้ากินเนาะเฮาก็สูบน้ำขึ้นมาไว้ให้มันดินมันชุ่มชื้นมันสิเกิดหญ้า
อืม อืม แมน
เกิดเม็ดหญ้าหรือเม็ดข้าวเม็ดข้าวที่หล่นจากการเก็บเกี่ยว มันก็สิปงมาแต่หลังแต่หญ้ามันมีก่ออยู่แล้วมันสิปงมาก่อนครับผมปงคืองอก
ปงนี่คืองอก อ่า ภาษาไทยก็คืองอกนะครับ
อ่า สูบมื้อนี้สูบน้ำ
ภาษาพื้นบ้านก็คือปง
มื้อแรกมื้อแรกวอร์มเครื่องอยู่
อ่า
มื้อแรกวอร์มเครื่องได้น้ำบ่หลายปานใด
อ่า
แล้วก็ เริ่มสูบอีหลีก็มื้อถัดมา มื้อถัดมาก็สูบสูบสามมื้อสามมื้อเต็มเต็ม สามมื้อประมาณสามมื้อเต็มเต็ม
ก็ถือว่าโอเคเนาะ
ครับผม
น้ำทั่วบิ่งเนาะ
น้ำทั่วอยู่น้ำก็สิประมาณ สิบห้าไร่ไป
สิบห้าอะไร
อันนี้ครับไปจนถึงนู่นแต่งานสุดท้ายบ่ค่อยได้ปานใด
ก็ถือว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยคือ ยาเนี่ยคืองอกแค่
งอกนะครับนี่ครับกำลังสดชื่นครับ
เนาะ เม็ดยาเม็ดอันที่คือ
นี่นี่ดูดู
แท่งนอแท้
ดูแค่ถนนครับนี่นี่ถนนนี่หมู่ที่สามครับ เริ่มเขียวแล้วมันได้มันได้กินไอ้น้ำเนาะไอ้น้ำมันก็จะกินเขียวๆกับดูทางนี้ บ่ได้น้ำบ่ถึงเนาะ
อันนี้คือคือขันไว้เนาะอันนี้นี่หัวนะคือขันไว้เลย อันนี้คือเขาสูบไป
นี่ครับ
นี่แหละครับผลของการมีน้ำใช้ ของอีสานเขียวเห็นปะ
แม่นครับ
ว่าอ้วนเห็ดใช่คนเดียวเลย
บ่ได้ใส่หลายดอกเขาก็สิว่า
<laughs>
เขาก็สิว่า
เออ นี่ อันนี้ก็คือผลพลอยได้ อันนี้ก็ยาเดี๋ยวอีกสักหน่อยมันก็สีงอก
ครับผม
ขึ้นมาเนาะแท่งหนออันซุ่มเม็ดยานะก็สีงอกออกมา
ครับผม แม่นครับแม่
ผลพลอยได้กันนั่นละเลี้ยงควายเลี้ยงวัว
ได้น้ำน้ำที่เห็นเห็นเนี่ยอีกสองสามมือมันก็หายไปเพราะว่าอันนี้มันเริ่มเข้าหน้าแล้งละ
อืม อากาศมันก็อากาศมันก็อุ่นแล้วเนาะ
ไอ้น้ำมันก็หายไป แม่นครับ
บ่ได้หนาว
แม่น
มันน้ำก็สิสะเหอะเลยเร็วคุณ
ครับผม แค่สูบน้ำมาใส่ฟางเฉยๆมันก็ซ้ำเป็นปุ๋ยแหละ
จำนี่
ดูดูสีน้ำดูอะไร
นี่คือ
อ่า
วิธีการ ผลิตอาหารของบักอ้วนเนาะ
อ่า
คือเราสูบน้ำมา ใส่ในทุ่งนาที่เกี่ยวแล้วมาให้หญ้า มันงอกเพิ่มหรือว่าเม็ดข้าวที่ร่วงจากการเก็บเกี่ยว เนาะเม็ดหญ้าอะไรต่างๆ คือได้รับความชื้นมันก็จะงอกขึ้นมาใหม่ก็เป็นอาหารของวัวของควายเหมือนเดิม
แม่น ครับผม
เนาะ
ครับผม
อันนี้คือวิธีการง่ายๆไม่ต้องอะไรมากมายลงทุนนิดเดียว คือการสูบน้ำ
ครับผม
ง่ายๆสูบคู่
แต่ลงลง
ได้ผลแท้
ลงทุนนี่ลงทุนเครื่องสูบก็ใส่งบประมาณหลายอยู่แต่
อืม
แต่ได้เป็นสิบปี
แมนเป็นคุ้ม
แต่ได้เป็นสิบปีคุ้ม
นี่อันนี้ได้ให้ดูท่านผู้ชม อันนี้ต้นบักโกที่เก็บก่อนๆมาเก็บกินกัน เนาะอันนี้บักโกอันนี้บักเกลือ ต้นบักเกลือครับใกล้ๆ
นี่เนาะอันนี้ น้ำเนี่ยเอาสูบมาเนี่ย ประโยชน์มันมหาศาลน้ำคือชีวิต
แมน
เจ้าเห็นหล่องรอยอารยธรรมบ่นี่สองฝั่งเลยเห็นไหม
เหมาะเลยเนาะ
เออ โอ้น้ำน้ำบ่ทันแห้งคุ้ยก็ได้นอน คุ้ยบ่ต้องเสียพลังงานย่างไปกินน้ำอยู่บ้านแล้วก็มาเด้
แมน
คุ้ยก็นอนเล่นในฮ่มกินน้ำได้เออ
คือผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่ง
แม่นครับ แล้วพอน้ำแห้งหญ้าก็เกิดแล้วบัดนี้ หญ้าก็เกิดเกิดในเต็มพื้นที่นี่แต่อันนี้เขาอยู่ในขั้นการทดลองอยู่การทดลองในที่นี้ก็คือ
แมนว่า
ปีนี้ ปีนี้
ทดลองทดลองเบิ่งก่อนเนาะ
แม่นครับ ปีนี้ว่าเฮาสิสูบน้ำจักเทื่อ
อืม
ถ้าว่าสูบเทื่อเดียวได้ผล ปีหน้าเฮาก็เฮ็ดอีก
แมน
เออเพราะ ฮอดปีหน้าถ้าว่า พอฮอดปีหน้าถ้าว่าเฮาสูบสองเทื่อเอ้า แสดงว่าเฮา เสียเวลาเด้ เฮาต้องเฮ็ดจังไดวะ
อืม ต้องปรับเปลี่ยน
แม่นให้
ปรับเปลี่ยนการใช้
แม่นเฮาต้องแข่งกับเวลาเฮาต้องสูบเทื่อเดียวให้มันแล้วไปเลย
นะ อันนี้คือ คือการทดลอง
แม่นแม่น
การในการให้ยามันงอก
แม่นครับ
ให้เม็ดพืชที่มันร่วงหล่นจากการเก็บเกี่ยวให้มันงอกเป็นอาหารของวัวของควาย
ครับผมครับผม แล้วเฮาก็ได้ใส่ขี้มันละใส่เยี่ยวมันละเป็นประโยชน์ใส่ทงไร่ทงนาคือเก่า
อืม เป็นปุ๋ยอยู่แล้วเนาะ
แม่นครับ
อ่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับของ
ครับผม
วิธีการของบักอ้วนในการสูบน้ำขึ้นมาบน นาที่เก็บเกี่ยวมาแล้วนะครับนี่ประมาณนี้แหละ เพื่อให้หญ้ามันงอก ในการเลี้ยงควาย นู่นนอนเล่นกันอยู่นู่นแหละ นะโอเคแล้วเจอกันไหม
โอเคครับ
ว่าสิมีหยังเพิ่มเติม
อันดับอันดับแรกก็คือ อันดับสุดท้ายเนาะ
อืม
เบิ่งจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
อืม อืม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ครับ